สบายดีพี่น้องสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพ้อกับหมอแคนก๋อยคือเก่าเนาะในยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยหมอแคนก๋อยคิดว่าสิไปหาน้องสาวแอนนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเพิ่นได้เจอคนรักใหม่ว่าซั่นเนาะว่ามีความรู้สึกจังใดกับหนุ่มไทยคือเก่าพี่น้องเนาะคือว่าบ่จดบ่จำให้พี่น้องเนาะ <laughs> เออ กะหมอแคนก๋อยก็คิดว่าสิไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ทีมงานของเฮาก็กำลังถ่ายกันอยู่พี่น้องเนาะหมอแคนก๋อยว่าสิออกไป แต่ตอนนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เมือกเมือกพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันคือเก่าพี่น้องเนาะมาฮอดเฮือนน้องแอนนาพอดีพี่น้องเนาะกำลังเดินเข้าไปเออมาฮอดเฮือนเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
ก็เลยใช้ว่า
อื
ถ่ายคุยพร้อม
ม โดยที่
อ๋อ
คุยกับอ้ายเพิ่นนะ
คุย ที่คุยกับอ้ายเพิ่นนี่คุยออกคลิปบ่
เอ่อ
ก็ออกสั่งสาวเพียง
แต่
โทรบ่ได้ว่าตอนนี้จ้ะ
คุยออกคลิปนี่
อืมเนาะ
โทรโทร
โทษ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาถามมาเลย
มาคราวนี้สวยขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ
ถามมา
งามขึ้น
แต่สมมุติว่ามื้อนี้เนาะทางทีมงานนี่จะให้น้องแอนนานี่โทรหาอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งสิได้บ่
ยังโยเพิ่นขับรถคืนนี้ขับรถ
เพิ่นเฮ็ดงานบ่ตอนนี้
เออ
อื
อืม
มอ้ายเพิ่นบ่ว่างนะ
อืมแบบอ้ายเพิ่นบ่ยังได้เพิ่นว่างซะดอก
เอาบ้าง
ตอนจากคลิปจะโทรจักโมงซะ
นอนตอนบ่ายโมงก็โทรไปหาเราจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ว่าง
ตอนตอน
คือจะทักได้แท้น้องนะเขาลองโทรอยู่ทางเทื่ออ้ายกันครับก็มีเทื่อเพิ่นพักกินข้าวกินน้ำแม่นแล้ววะ
เออ
เพราะว่ามื้อนั้นก็เห็นโทรแต่ว่ามื้อนั้นก็ขับรถนำอยู่มื้อนั้น
แม่น
ขับรถพร้อมแต่เพิ่นแบบเพิ่นสิปิ้นกล้องได้ก็เป็นสองโมงใช่ไหม
ฮะปิ่นกล้อง
กินกล้องหยังก็
กลับกล้องบ่
เอาเวลาคุยกันเพิ่นแบบพวกเราแบบปิ้นกล้องแบบเฮ็ดแบบนี้หั้นนะให้มันสั้นลงมานะ
อืม
โทรศัพท์บ่ดีบ่ที่จังได
แต่ทางอ้ายมันแบบคือเฮ็ดบ่ได้ใช่ไหม
อ้ายเพิ่น
โดย
โทรศัพท์อ้ายมีปัญหาก็เลยอั่นยากกว่าสิได้คุยกันแต่ละเทื่อนะ
โดย
อืม
ต้องใส่ในหมดกดง่ายๆเนาะ
เนาะ
เออ
หมุนกลับบ่แม่นง่ายเนาะ
ข้อยก็จังอึ้ง
มันใช้เวลา
หากก็อึ้งหากก็ฮู้ความจริงโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นลงมาได้ก็
มันสิย้อนหัวย้อนหาง
โอ้
อืม
คือว่ายากโอ้
ย้อนแต่หัวไว้ก่อน
ต้องใช้เวลาบ่
โอ้โอ้โอ้ฮู้แล้วเนาะ
โทรศัพท์ย้อนหัวย้อนหางเนาะ
ว่าอะไรก็ดีก็ดีแล้วเนาะ
เวลาคุยกันแต่ละเทื่อเนี่ยโอ้ต้องไปสองชั่วโมงย้อนหัวมันก่อนบ่
บัดคุยกับน้องแอนนาแต่ละเทื่อใช้เวลาได้จ้ะ
บางเทื่อก็บางเทื่อบางเทื่อก็โทรไปหาเลาก็เลาก็ขับรถอยู่
เรารับบ่
ก็รับรับแล้วเลาก็บ่ว่างแหน่เลาก็ว่าเดี๋ยวจั่งค่อยโทรมาใหม่จั่งซี้นะ
อื
อื
ม
ม
ในช่วงแรงช่วงอย่างไรแต่ระว่างช่วงใดครับ
ตอนแลงเลาก็ยังขับรถอยู่แต่ขับรถ
จักโมงเราเลิกงานบ่ฮู้จัก
สงสัยแล้วคือสิวิ่ง
ก็บ่รู้ว่าเลิกเทื่อใดบ่จัก
อย่าบอกได้บ่มีเวลาเลิกงานอีกนะ
บัดทางอ้ายโทรมาหาเจ้าได้จ้ะจักโมง
เจ้าต้อง
บางเทื่อเลาก็บ่ได้โทร
เอ้า
หึ
เจ้าต้องเข้าใจ
มันยังมัน
บางเทื่อก็โทรหาเลา
กันเด้เจ้าต้องคุยกันละเอียดได้
เอาเอาตรงๆเด้อคือข้อยยังถามข้อยยังงง
อืม งงอ่ะนี่
ข้อยยังฟังข้อยยังบ่เข้าใจบัดนี้
ว่า
เนาะ
มันเป็นไปแนวใดแนวนี้
มันนี่
บางเทื่อก็โทรไปหาเลา บางเทื่อเลาก็บ่ได้โทรจั่งซี้นะ
อืม
บางเทื่อน้องเลาก็บ่ได้บอก
อืมอ้ายเพิ่นบ่คิดฮอดบ่ซะคือบ่โทรมา
แบบเพิ่นโทรเข้ามาแบบโทรมาแล้วก็ว่าง โทรมาแบบคือว่าเตือนสัญญาณสิบ่จั่งซี้นะ
เออ
ได้สัญญาณ
ตอดมา
โดย
ให้ฮู้ว่ากี่ฮอดแต่ตอดมาอย่างเดียวบ่ต้องเว้าก็ได้
โดย
สมัยแต่ก่อนตอดเราได้ยังเบิ่งเงิน
เวลา เวลาสิรับแล้วก็เพิ่นก็ว่างซี้นะ
แล้วก็ให้เจ้าโทรไป
เออเงินตอดสัญญาณตอดเตือน
เออ
ความหมายเพิ่นสิร่อนรู้ใจเอ้ยใจทำว่าไปเขาโทษติ จะเคยทำอะไรกันบ้างอ้าย
ไอ้รุ่นมาให้ให้ประชาโทรกลับมาดิ
ว่าผู้ชายสิโทรกลับบ่จังซี่บ่เนี่ยยิงชายมาก็ให้ผู้สาวโทรกลับแนวนี้บ่
อื ม
ก็ย้านแม่นย้านว่า
หรือว่าเป็นแนวเชิงบ่จักเนาะ
อืม
อ่าย้านเป็นสูตรการลงผู้สาวของเพิ่นบ่จัก
คือแปลกแท้จ้ะบ่ น้องแอนนาคือแปลกแท้
ถ้าผู้สาวมักผู้สาวต้องโทรกลับมาซะที่สูตรของเพิ่นเนาะ
อ่านั่นแหละ
ก็เป็นลมแบบเวลาสิรับแบบเขาว่างซี้นะ
อื
อืมบัดสิหาแต่เพิ่นว่างแม่นบ่
ม
โดย
คือเราสิรู้แท้ว่าหาสิรับตอนใดเนาะ
ควรจะเอาสูตรที่ไปใส่ก่อน
ลองพิสูจน์
ควรจะเอาสูตรที่ไปใส่เนาะ
ลองตอดเบิ่งดอกถ้าผู้ใดสนใจแม่นโทรกลับแม่นบ่
ตอดเบิ่งก่อน แมนถ้าเขาตอดไปแล้วเขาบ่โทรมานี่ใครว่าเขาจะบ่มักเขาลองตอดเบิ่งก่อนเนาะ
ที่ใส่สูทนี้
ใช้สูตรนี้ได้เนาะบัดนี้
สูตรดีฮะผู้บ่าวก่อน
ตอดหาว่าว่าตอดไปบ่
แต่ว่าตอนนี้ยังหาผู้บ่าวบ่ได้อยู่เนาะแต่สิลองตอดขึ้นน้องแอนนาว่าก่อน เลยเลยอ้าเนาะ
ว่าแต่อ้ายไปเฮ็ดงานนี่เงินเดือนหลายปานใด
ก็งานบ่หลายดอก
เพิ่นบอกอยู่บ่
เพิ่นบ่ได้บอก
เพิ่นบ่บอกให้ได้จั่งรู้ว่าหลายหรือบ่หลายบัดนี้
เพิ่นบ่ได้บอกซ้ำ
บัดนี้คำว่าขึ้นเงินเดือนบ่ขึ้นบ่ได้บอกเรื่องเงินดอกเงินเดือนเนาะขึ้นสิมาขอน้อยหน้าน่ะขึ้นกล้าว่าสู้ไหวบ่กล้าว่ามามี
ได้
รับไล่บ่เงินสลองสำนั้นน่ะ
รับได้แต่ว่าอยากให้หลายกว่าหั้น
สิให้หลายกว่าหั้น
สิให้ได้ก็หั่น เพราะว่าหลังจากหกหมื่นก็บางทีก็จะให้เป็นแสนก็มี
โดย
รับสองบาทก็มีบ่
โดย
มีแต่โรยตลอดน้องแอนนา
คือว่าง่ายๆคือมามื้อนี้น้องแอนนานี่เปลี่ยนไปเบิดทุกอย่างเนาะ
แม่น
อ่าบุคลิกหน้าตาอ่าแล้วก็การเว้าการจาของน้องนี่
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป อ่า กะว่าสิเป็นแบบนี้ได้ตลอดบ่สำหรับตัวน้องแอนนาเอง
ได้
เป็นได้ตลอดแม่นบ่ ก็บ่แม่นว่าอ่าเข้ามากล้องแล้วเฮ็ดแบบหนึ่งเนาะ
โดย
นอกกล้องแล้วแบบหนึ่งมันก็มันจะเป็นสไตล์แบบบ่ตรงปก
แม่นอยู่
อ่า
ต้องแบบ แบบใดก็แบบนั้นเนาะ
แม่นแม่น
ต้องไปตามนั้น
เขาน้อยหน้าแบบนี้ตลอดแล้ว
เลย
แล้วก็ไม่แหบคอเสียงเว้าบ่ออกเนาะ
โดย
ก็บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี เฮาก็สิได้ยินหรือบ่เนาะ
บ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
เพิ่นสิได้ยินเด้
อ่า
เพิ่นสิได้ยินเสียงชาวเมืองก็บ่สิหลัง
ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์กำลังกลัวว่าจะติ
ถ้าบ่ได้ยินเนาะอิหยังก็คำถามใดบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
เนาะเนาะ
โดยโดย
แม่นก็สิเฮาก็สิเว้าระยะห่างเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ทางน้องเพิ่นก็ยังคือสิเมื่อยแน่
อืม
เฮาก็สิได้ขอตัวบัดนี้เนาะ
อืม พักผ่อนพักผ่อนบ่
โดยโดยโดยขอตัวกลับไปก่อนให้น้องเพิ่นมีแบบว่าอ่าเหือแห้งเนาะเว้ากับทีมงานเฮาแบบเสียงดังชัดเจนกว่านี้ก่อน
เนาะ
โดย
อืม
อ่าก็สิได้มาใหม่
หรือว่าเพิ่นก็ยังหวานกับความฮักอยู่เนาะมันอาจความเสียงดังก็ค่อยจืดจางลง
แม่น ความรักครั้งใหม่เนาะ
แม่น
อ่าหวานแหววแหน่จักหน่อย
โดย
โดย
โดยโดยอ่ะจั่งใดก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้
โดยโดย
โดยอ่ะสบายด
โดยีสบายดี
สบายดีน้องแอนนา
ไปหันก่อนบ่
เป็นจั่งใดบ่สบายบ่เดี๋ยวนี้
เมื่อยแล้วติ